แต่งกิ่งปาล์ม ให้มันดูสวยงาม
โอ้โห การถ่าย สุดยอดเลย น้ำที่ถ่ายรูปนะ หาไม่ได้ครับ
แต่งให้มันดูสวย
เนี่ย
งามและเรียบร้อยมาก โดย คนงาน แต่งอย่างสวย ให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ ตัดก้าน ให้เรียบ เพื่อรองรับผลผลิต เป็นไงคะ สวย คนงาน นั่งอยู่นู่น <laughs>
น้ำ
คนงานถามกินน้ำละ เป็นไงคะสวนปาล์มไร่ธัญญพรรณ คนงานถามกินน้ำ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
น่าจะเลิกเข้าแล้วล่ะ
<laughs> คนงานบอกว่าจะเลิกเช่าสวนปาล์ม <laughs> ไป เดี๋ยวไปเอาน้ำให้กับคนงานกินก่อนนะคะ จะเป็นไงคะสวนปาล์มไร่ธัญญพรรณ โอเค บ๊ายบาย